กลับมาอีกแล้วนะคะกับภาษาอังกฤษครึ่งนาทีในรถกับ เอเจแอน นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาสยามเซ็นเตอร์นะคะ เป็นการ relaunch เปิดใหม่ก็ขอแสดงความยินดีให้กับคุณแปมด้วยผู้คนล้นหลามมากันเต็มกรุงเทพมหานครเลยนะคะ วันนี้ขอเสนอตัว TH นะคะ TH คนไทยชอบเข้าใจว่าเป็นตัวทอทงนี่ถ้าคิดว่าเป็นทอทงก็จะพูดไม่ถูกค่ะ เพราะว่าทอทงนี้เอ้ยขอโทษค่ะ TH นี้เทคนิคมันคือต้องแลบลิ้นนิดนึง อย่างเช่นคำว่า I think I think นะคะ ที่แปลว่าคิด ฉันคิดเนี่ยต้องมีทอต้องแลบลิ้นนิดนึง แล้วก็ที่ผิดกันประจำเลยคือตัวเลข 3 นะคะ ตัว three three ไม่ใช่ tea ที่แปลว่าชา ไม่ใช่ tree ที่แปลว่าต้นไม้ ดังนั้นเวลาไปถ่ายรูปให้เพื่อน ก็ต้อง one two three ไม่ใช่ one two t one two three นะคะ one two three ยังไงก็ไปฝึกกันนะคะ อย่าลืมนะคะ แลบลิ้นเล็กๆ นิดๆ น่ารัก แบบทำให้เพื่อนอะประจำนะคะ ไม่ต้องขี้อายนะคะ พี่ไทยขี้อายยังไงก็ตามพูดให้ถูกต้องดีกว่าเก๋กูดูดีนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ perfect นะคะ ฝรั่งเข้าใจ เวลาพูดกับคนไทยก็ไม่ต้องแลบเขาก็คงจะเข้าใจอะค่ะนะคะ แล้วเจอกันช่วงหน้านะคะ